ขณะที่คุณผู้ชมตอนนี้ในส่วนของการตรวจรักษาโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคำถามเยอะฟรีไม่ฟรีถ้าใครติดตามข่าวก็จะทราบว่าทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วฟรีไหมไม่ได้ฟรีนะแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะอะไรเพราะทางโรงพยาบาลต้นทางเขาไปเก็บกับภาครัฐ
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปรักษาแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทาง3กองทุนสุขภาพกรมบัญชีกลางประกันสังคมสปสช.ก็ร่วมกันออกแถลงการยืนยันสิทธิประชาชนในการตรวจแล้วก็รักษาโควิด -19 ฟรีหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมากครับว่าถูกโรงพยาบาลเอกชนเรียกเก็บเงินเรื่องนี้ทางเลขาธิการสปสช.นายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีกล่าวครับว่าการออกแถลงการในครั้งนี้ครับเพื่อสร้างความมั่นใจว่าประชาชนทุกคนทุกสิทธิ์จะได้รับการดูแล
ต้องขอบคุณครับก็วันนี้ทั้งผมและก็ท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางท่านเลขาธิการประกันสังคม
และขอความร่วมมือโรงพยาบาลเอกชนเรียกเก็บเงิน
ก็ จะมาสื่อนะครับพี่น้องประชาชนนะครับทราบว่าพวกเราได้ออกแถลงการ
ตามระบบแล้วก็อัตราค่าบริการที่ได้ตกลงกันไว้ และผ่านการเห็นชอบจากครม.แล้ว
ยืนยันนะครับใน3ประเด็น
รวมทั้งขอให้กระทรวงสาธารณสุข
ประเด็นแรกคือสร้างกลุ่มความเสี่ยง
กำกับดูแลโรงพยาบาลเอกชนให้ปฏิบัติตามกติกาดังกล่าวครับ
ที่ไปตรวจ คัดกรอง ที่ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน
ในส่วนของสปสช. เอง
สามารถตรวจและรับบริการฟรี
ก็ได้ปรับรอบการจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเป็นทุก 2 สัปดาห์เพื่อสร้างสภาพคล่อง
เราให้ของสปสชก็ได้ของกรมบัญชีกลางได้ของประกันสังคมก็ได้นะครับ เราก็ใช้ข้อมูล
ให้แก่โรงพยาบาลนะครับ
ขออนุญาต
จากการได้พูดคุยกับผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งก็เริ่มเข้าใจและยอมรับ
นำเรียนประชาชนเพื่อได้ทราบถึงแถลงการณ์ที่เราได้ออกตามระบบในวันนี้
ระบบการเบิกจ่าย
ค่ะแน่นอนเมื่อสักครู่เนี่ยบอกไปแล้วว่าในส่วนของสปสชเนี่ยดูแลประชาวันนี้เรื่องของการเบิกจ่ายการรักษาการเข้าตรวจต่างๆเราครอบคลุมกับ
ตลอดจนอัตราค่าบริการที่กำหนดไว้มากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าผู้ป่วยยังถูกเรียกเก็บเงินอีก ขอให้ร้องเรียน เข้ามาที่สายด่วน
ครับ
1330 ของสปสช.
ต้องขอ กับ
สายด่วน
พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ในส่วนของกองทุนประกันสังคมนะครับเราก็ดูแลผู้ประกันตน
1506 นะครับ แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งคือ หมายเลขนะฮะ
ครับ ซึ่งผมเองได้รับมอบหมาย
02 127 7000 ของกรมบัญชีกลางนะครับหมายเลข1506เนี่ยเป็นหมายเลขของสปส.ก็คือสำนักงานประกันสังคมนะฮะ ทั้ง3หน่วยนี้สามารถที่จะแจ้งไปได้นะครับ และทางเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมคุณทศพลกฤษวงศ์วิมานก็ได้กล่าวกับว่าสปส.หรือว่าสำนักงานประกันสังคมขอให้ความมั่นใจแก่ผู้ประกันตนทุกคนว่าถ้าติดเชื้อโควิด -19 ก็จะได้รับการดูแลรักษาเต็มที่เหมือนกองทุนอื่นๆทุกประการจนกว่าจะหายครับ ขณะที่อธิบดีกรมบัญชีกลางคุณประภาสคงเอียด กล่าวกับว่ากรมบัญชีกลางจะดูแลผู้ใช้สิทธิสวัสดิการข้าราชการอย่างดีที่สุดเรื่องงบประมาณก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วและสามารถจ่ายแก่โรงพยาบาลได้โดยตรงภายใน3วันหลังจากได้รับข้อมูลการเบิกครับ